3 เทคนิคดันช่อง TikTok ของคุณค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชวุ้นเส้นนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดู 3 เทคนิคอย่าลืมค่ะ กดติดตาม pr9 University ดูคลิปจนจบ กดหัวใจแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ ถ้ามีคำถามฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกวันนี้บน TikTok นะคะ มีคนเข้ามาใช้เยอะแยะมากมาย ฉะนั้น New User มีเยอะมากค่ะ แล้วก็จะทำให้เขานะคะผลิตคลิปออกมาเยอะมากๆ ฉะนั้นช่องของเราก็จะถูกมองเห็นน้อยลงค่ะ วันนี้นะคะนำไปใช้และช่องของคุณก็จะกลับมา ทำให้เพื่อนๆที่ติดตามคุณเพิ่มการมองเห็น และก็สามารถที่จะดันช่องของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ เทคนิคแรกนะคะ คุณจะต้องให้เวลากับ TikTok อย่างน้อยนะคะ วันละครึ่งชั่วโมง หรือถ้าหากว่าคุณมีเวลามากกว่านั้น ก็สามารถให้เวลากับเขาได้มากกว่านั้นค่ะ เทคนิคที่ 2 คือการมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ แพลตฟอร์ม TikTok ต้องการให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะคะ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ดูคลิปจนจบนะคะ กดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจกัน และถ้าคลิปนั้นมีประโยชน์กับคุณจริงๆ คุณก็แชร์ไปยังแพลตฟอร์มของคุณได้เลยค่ะ จะเปิดการมองเห็นจะสร้างปฏิสัมพันธ์ได้ดีมากๆค่ะ และเทคนิคที่ 3 ก็คือ การที่คุณผลิตคลิปหรือว่าไลฟ์สดอย่างมีคุณภาพ ทุกๆคลิปที่แนะนำนะคะโค้ชวุ้นเส้นก็ได้ ลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ว่าการผลิตคลิปมีคุณภาพทำยังไงค่ะ วันนี้นะคะถ้าเราทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูช่องของเรามาติดตามช่องของเราว่าเขาได้ประโยชน์อะไรนำสิ่งที่ได้จากคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดของเราไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง จะทำให้เพื่อนๆของเราค่ะ แชร์คลิปนะคะ หรือว่าแชร์ไลฟ์ไปยังคนอื่นๆ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ การทำคลิปที่มีคุณภาพหรือการไลฟ์สดให้ความรู้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคดีๆ ก็จะทำให้เพื่อนๆของเรานะคะ แชร์คลิปวิดีโอโดยไม่ต้องร้องขอเลยล่ะค่ะ 3 เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คุณมีอยู่ รับรองได้เลยค่ะว่าช่อง TikTok ของคุณดันขึ้นฟีดอย่างแน่นอนค่ะ และพบกับโค้ชวุ้นเส้นใหม่ในคลิปหน้าค่ะ